วันนี้มาเปลี่ยนมือลิงนะครับ มือลิง Giorno นะครับผม นี่นะครับ รุ่นนี้นะครับ ถ้าเปลี่ยนรุ่นนี้นะครับ ต้องถอดล้อนะครับ เพราะว่ามันใส่ไม่ได้นะครับผมตัวนี้ นี่ ตรงนี้ผม มาร์กไว้นะครับ ตอนใส่เดี๋ยวมันจะ งงนะครับผม นี่ง่ายๆเลย นี่นะครับ มือลิงแต่งนะครับผม เตรียมไว้เรียบร้อย อันดับแรก ดันนี่ครับ เอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ นี่ ขันมือลิงออกนะครับ เบอร์ 10นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ จะมีสปริงอยู่ ข้างในหนึ่งตัว ประมาณนี้ครับ นี่ ต้องเอาออกนะครับ นี่ง่ายๆเลยครับ แค่นี้ เดี๋ยวใส่กลับเหมือนเดิม มาร์กเดิมนะครับ ผมแต้มไว้แล้ว ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเอามือลิงออกก่อนนะครับผม นี่นะครับ ถอดมือลิงอันเก่าแล้วนะครับผม นี่คือมือลิงอันใหม่นะครับ เดี๋ยวที่เราจะใส่กันนะครับ แล้วก็พอดีผม mark ไว้แล้วครับ จุดนี้นะครับ มันแล้วแต่คนจะใส่เนาะ นี่ผม mark จุดไว้ละ ก็ใส่ก็ประมาณนี้ ใส่น็อตนะครับ ใส่น็อตเข้าไป หาระยะนิดนึงนะครับ จะอัดเข้าไปเลยก็ได้นะครับ หรือว่านี่เดี๋ยวผมแค่ประมาณนึง ประมาณนี้นะครับ ก็ใส่สปริง เข้าไปแล้วก็นี่นะครับ นี่ น็อต ที่เขาแถมมานะครับ คร่าวๆประมาณนี้ แล้วก็ล็อกไว้ก่อนนิดนึง ที่ผมใส่นะครับ ประมาณนี้ นี่ครับ นี่นะครับ ผ้าเบรกก็ใส่กลับคืนเหมือนเดิมนะครับ วิธีใส่ก็ นี่ครับ นี่ง่ายๆเลย โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวใส่ล้อกันนะครับ ใส่ล้อก็เหมือนเดิม ก็ใส่ ให้มันเข้ารูแค่นั้นนะครับ ยกนิดนึง มันต้องหาเหลี่ยมหามุมนะครับ โอ้โหใส่ยากเหมือนกัน มันก็ไม่ได้ยากหรอกครับ นี่ เริ่มเขาละ นี่แค่นี้ครับ เราก็มาตั้ง เบรกนะครับ ตั้งเบรกวาล์วจะประมาณไหน นี่ ผมจะตั้งกล้องไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปเบรก เดี๋ยวผมเบรก ให้ดูนะครับ นี่ เสร็จแล้วครับ การใส่มือลิงหลังนะครับผม ถ้า คลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ